2.8 4x4 Diff Lock ครับ นะคันนี้คือ 2.8 4 wheel นะครับ เป็น 4 ประตูเกียร์ manual 6 speed นะครับ cruise control พวงมาลัย multifunction นะครับ เลขไมล์73,000เลขไมล์73,000ไมล์แท้การันตีโครงสร้างนะครับ ใครต้องการตัวรถกระบะขับ 4 Diff Lock 4 wheel แบบนี้นะครับ คันนี้มาแล้วนะครับ แล้วผมบอกเลยว่าค่าตัวเบามาก นะครับ คันนี้ค่าตัวอยู่ที่ 689,000 บาทนะ 689,000 บาทนะครับ เป็น 4 ประตูนะครับ4x4 นะครับ 4 wheel Diff Lock สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ สวัสดี FC ด้วยนะครับผมนะวันนี้อยู่ผมในทอโต้เหมือนเดิมนะครับ ผมซื้อรถกระบะ 4 ประตู 4 wheel เข้ามาให้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นสเปคเทพเลยคันนี้ นะครับนะคันนี้คือ Toyota Revo นะครับ 2.8 นะครับ เป็น 2.8 รุ่น G Prerunner นะครับ 4 ประตูนะครับ นะเป็นตัว 4x4 Diff Lock นั่นเองนะครับ รถปี 2018 นะครับ หรือว่าเอาง่ายๆคือ 2.8G ขับ 4 แหละอะนะปี 18 นะครับ เลขไมล์70,000นะครับ เป็น 4 ประตู Prerunner รถสวยๆเลยนะครับ ป้ายแดงมือเดียวรถเพิ่งซื้อเข้ามานะครับราคานี้เป็นเกียร์ manual นะ เป็นเกียร์ manual นะครับ เป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับ ราคาเสนอขายนะครับ 689,000 บาทนะครับ 689,000 บาทนะครับ ต่อได้นิดหน่อยนะครับ รถเพิ่งซื้อเข้ามาไมล์หลักหมื่นด้วย นะครับ เป็นสเปคเทพเลยนะครับ แต่ว่าเป็นเกียร์ manual นะครับ 689 นะครับ 4 ประตูนะครับ 4 ประตู 2.8 4 wheel นะครับ หน้าหล่อต้องบอกว่าเป็นสเปคเทพหายากมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ระบบด้านหน้านะครับส่องสว่างเป็นตัว G นะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์อยู่แล้วนะครับ พร้อม Daytime Running Light นะครับ ตัว G นะสเปคเต็มอยู่แล้วนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์ Daytime นะครับ ไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอก ไฟสูง นะครับ นะแล้วก็ครอบคิ้วโครเมียมมาให้ตัวกระจังเป็นสีดำ gloss high black นะครับ สลับกับเส้นโครเมียม นะครับ ทะเบียน 2347 ตัวนี้เราให้ไปเลยนะครับและเป็นรถประมูลหน่วยงานปลดประจำการเข้ามานะครับ เลขไมล์70,000เท่านั้นนะครับ รถปี 18 ไมล์แท้การันตีโครงสร้างนะครับ นะรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ 1 ปีนะครับผมนะคันนี้ต้องบอกว่าเดิมๆ สวยๆ ปิ๊งๆนะครับชุดกันชนแนบสนิทสีเทานะครับ เดิมๆทั้งคันเลยนะครับ ตัวรถปรับสภาพเรียบร้อยนะครับ นะตัวยางก็ต้องบอกว่า ดอกเหลือเพียบใช้ได้อีกนาน นะครับ นะช่วงลงช่วงล่างนะครับ เนียนกริบนะครับศูนย์ตรงนะครับเบรกไม่สั่นทุกอย่างดีหมด นะครับดูช่วงล่างเลยครับนี่ครับกิ๊บกิ๊บนะครับราคา 689 นะครับ ราคา 689 เป็น 2.8 ตัว G นะครับ 2.8G นะครับเกียร์ manual นะครับ เป็น 4 wheel นะครับ 4x4 Diff Lock นะครับ ใครต้องการรถ 4 wheel ไว้ลุยนะครับ คันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นสเปคเทพนะครับ สติ๊กเกอร์ฝั่งเนี้ยผมลอกออก เพราะว่าผมขัดสีนะครับผมสั่งมาอยู่เดี๋ยวผมมาติดคืนให้ใหม่นะครับนะเพราะว่าเวลาขัดสีต้องแกะสติ๊กเกอร์ออกนะครับ นะเพื่อความแบบว่าไม่งั้นตัวน้ำยามันจะไปติดอยู่กับร่องสติ๊กเกอร์นะครับ นะแต่รถบางรถเดิมนะครับ ไม่มีเก็บสีแน่นอนนะครับดูช่วงล่างคัสทรงคัสซีนะครับ ดำๆเงาๆไม่มีสนิมเลยครับ นะรถเพิ่งซื้อเข้ามาใหม่ 689,000 บาทเลขไมล์ 70,000 คันนี้คุ้ม นะเป็นป้ายแดง Toyota K Motor เข้ามานะครับมีกล้องถอยนะแอร์เป็นออโต้นะครับกันชนสแตนเลสนะครับนะคุ้มๆครบๆแบบนี้นะครับนะใครสนใจนะครับสำหรับรถกระบะ4ประตูนะครับเกียร์ manual นะครับ4 wheel จริงๆ4 wheel ใช้เกียร์ manual ดีกว่าเกียร์ออโต้นะ มันสนุกกว่าเวลาขับอารมณ์มันไม่เหมือนกันนะครับนะ เนี่ย4x4สวยๆนะครับเดี๋ยวดูชุดช่วงล่างนิดนึง นะครับช่วงล่างนะครับเนี่ยเดิมๆนะครับแห้งๆเลยนะครับเราทำสปาให้ทั้งหมดนะครับบนล่างนะครับ นะไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับรถสวยๆนะครับมีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะครับตอนถอยนะครับ liner เดิมโตโยต้า นะเป็น liner เดิมนะครับนะโครงสร้างด้านท้ายนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมครบหมดนะเห็นไหมครับ นะเม็ดอาร์คครบนะครับ paint mark ยังอยู่เลยนะครับตามหัวน็อตต่างๆนะครับด้านบนด้านล่างนะครับเดิมหมด นะครับคันนี้สวยจริงยอมรับเลยว่าปิ๊งมากเนี่ยรถแบบไม่เคยกระทุกเลยนะคือไม่เคยบรรทุกอ่ะไม่ใช่ไม่เคยกระทุก นะไม่เคยบรรทุกของเลยนะครับเพราะว่าขอบกระบงกระบะเนี่ยใหม่หมด นะครับไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะครับสวยจริงๆนะครับค่าตัวอยู่ที่689,000 บาทนะครับนะราคากระซิบเลยว่าต่อรองได้นะครับนะแล้วก็ซอกกระบงกระบะเนี่ยนะครับเดิมหมด นะเดิมหมด นะครับยันด้านล่างเลย นะครับคันนี้เป็นตัวสูง Prerunner นะครับนะภายในจะได้เป็นสีดำแล้วนะครับตัว Prerunner ของ Revo ดีนะมันมีบาร์มีอะไรให้เรียบร้อยมีที่จับด้านบนมีบาร์ด้านข้างให้อีก นะครับกระจกเป็นโตโยต้าแท้นะครับเป็นโตโยต้าแท้ นะครับทุกบาน นะครับ นะแผงประตูเป็นสีดำตัดกับสีเทา นะครับหุ้มด้วยหนังนะครับชายประตูเนี่ยเดิมหมดเม็ดองเม็ดอาร์คครบกริป นะครับตัวนี้มีแอร์หลังด้วยนะ 2.8 รุ่น G นะครับมีแอร์หลังให้เรียบร้อย นะครับมีแอร์หลังให้เรียบร้อยนะครับภายในสะอาดนะครับมีที่เท้าแขนมีบาร์จับให้เรียบร้อยตัวเบาะไม่มีฉีกขาดเลยเพราะว่ารถอ่ะไมล์มันน้อยจริง 70,000 กว่าเองนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 73,000 หรือ 74,000 นะครับคันนี้เป็นกุญแจ smart keyless นะครับมีให้2ดอกกระจกเป็นอัตโนมัตินะครับทั้ง4บานเลยเพราะว่าเป็นตัวท็อปตัว G เนาะ นะครับจริงๆถ้าจะท็อปกว่านี้ต้องเป็น Rocco 4 Wheel แต่ Rocco 4 Wheel หายากหายากมากๆนะครับได้ 2.8 4 Wheel มานี่ก็ถือว่าแบบโอ้โห หายากจริง นะเป็นรถสเปคที่ต้องบอกว่ามีคนถามหาเข้ามาเยอะนะครับแล้วดูเนื้องานนะครับตัวบงตัวเบาะทุกอย่างนะครับรถเราซื้อมาเนี่ยคุณภาพคัดเกรดอยู่แล้ว นะครับจัดเต็ม นะครับคู่มือครบ book service ครบมีให้หมดนะครับมี cool box ให้ด้วยนะมี cool box ให้ด้วยนะครับ นะเนี่ยคู่มือทุกอย่างนะครับสำเนารถอยู่ครบหมด นะครับ นะเป็นรถอะไรนะมินมาสเตอร์คาร์เลนอะไรจะเป็นรถเช่าอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ นะมี cool box นะหน้าจอก็เป็น touch screen นะครับเป็น touch screen ตัวนี้ ครับระบบแอร์เป็นอัตโนมัติ นะครับเป็นออโต้นั่นเอง นะครับนะแล้วตัวนี้ก็เป็น power outlet นะครับแล้วก็ USB แล้วก็ตัวนั้นจะเป็นตัว diff lock นะตัวเนี้ยเนี่ยจะเป็น diff lock นะครับแล้วก็ตัวเกียร์ 4มันเข้าอยู่ด้านบน นะครับมันจะมี 2 high 4 high นะแล้วก็ 4 low ตรงนั้น นะครับนะแล้วก็มีโหมดการขับขี่เพิ่มมาให้นะครับก็มี3โหมดเลยนะจะลุยจะประหยัดจะเร่งจะแรงอะไรก็แล้วแต่นะหัวเกียร์ก็ใหม่ๆนะครับไม่มีฉีกขาด นะครับเกียร์ manual 6 speed นะครับ Toyota Revo นะครับ 2.8 นะครับ 2.8 ขับ 4 สเปคเทพหายากมากๆผมบอกเลยโฉมนี้นะครับ ได้หน้าหล่อหน้าปี 18 เมื่อก่อนรถรุ่นนี้นะราคาไปนู่นเลยนะ 800,000 ไป 800,000 กว่าเลยนะครับแล้วมันเป็นสเปคเทพเป็นสเปคที่เขาชอบซื้อ แล้วเอาไปขายต่อต่างประเทศอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยคันนี้เลขไมล์ 73,000 ไมล์ 73,689 กิโลนะพวงมาลัยจะเป็น full multi function นะครับมี cruise control มีล็อกความเร็วให้นะครับแล้วก็ มี cruise control นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็น multi function มีล็อกความเร็วไฟหน้าเปิดปิดออโต้มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับสำหรับการใช้งานเลยปุ่ม push start นะครับกระจกอัตโนมัติ4บานนะครับผมการันตีเลยว่าคันนี้ไม่มีชนไม่มีแกะไม่มีเก่าแน่นอนนะครับ นะเนี่ยรีโวพอเปิดฝากระโปรงมาเป็นไงเนียนกริบเลยนะผมขอไม่ค้ำแล้วกันเพราะว่าผมถือโทรศัพท์ข้างหนึ่ง นะครับดูฝากระโปรงเป็นองค์เป็นอาร์คทุกอย่างครบหมดนะครับแถบสีเขียวเดิมครบ นะครับสติกเกอร์ครบหมดเลยนะครับหัวน็อตไม่มีขยับ หัวน็อตไม่มีขยับ นะครับนะเม็ดอาร์คครบแล้วก็ตัวปั๊มโตโยต้าครบเลยนะครับ rack เหล็กอะไรทุกอย่างเนี่ยใหม่หมด นะเพราะว่ารถมันวิ่งน้อยนะไมล์ 73,000นะครับ นะแคตตาล็อกแคตตาลิกอยู่ครบหมดนะโครงสร้างตัวรถนะดูนะครับดูนะ สวยปิ๊งเลยนะ สวยปิ๊งเลยนะ ครับ นะใครพลาดคันนี้นะผมบอกเลยว่าแย่แน่ๆนะครับ 689,000 บาทเท่านั้นนะครับ ตัวปั๊มตัว R ตัว L อยู่ครบหมด นะครับ นะตัว L มาครบนะครับแผ่นเพจเดิมสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ หัวน็อตซ้ายขวาไม่มีขยับ นะครับคันนี้คือ Toyota Revo นะครับ 2.8 นะครับรุ่น G นะครับรุ่น G นะครับปี 2018 นะครับนะ4x4 Diff Lock คันนี้ 689,000 บาทเท่านั้นใครสนใจนะครับ 062-640-7776 ได้เลยครับ